อย่าเพิ่งเชื่อไพ่ 100% นะ เป็นการ สุ่มไกด์ นำทางให้กับคนที่ มีอาการ คล้ายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ขอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ได้ขออนุญาตในการเปิดนำทางในการที่เช็คพลังงานของกรรมเก่าในอดีตชาติ กับไพ่3ใบนี้ ไพ่ใบที่1เป็นตัวตนของคุณในอดีตชาติ ไพ่ใบที่2เป็นตัวตนของพลังงานคู่รัก ของคุณ ไพ่ใบที่3เป็นความสัมพันธ์ ในอดีตชาติ ที่คุณมีผูก กรรมเก่าอะไรในด้านความรักในครั้งนี้ และไพ่ใบสุดท้ายเป็นไกด์นำทางนะคะ มาดูกับไพ่ ใบที่1ตัวตนเก่าของคุณ โอ้โหเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ ตัวตนเก่าของคุณกำลังถูกเปลี่ยนถ่ายจากอดีตที่คุณเคยมีความผิดหวัง แล้วสูญเสียพลังในความรักของคุณ เพื่อที่จะเยียวยาให้คุณได้พบรักในปัจจุบัน ให้คุณได้เสมือนกับคุณได้ถูก การเติมเต็ม ถูกเยียวยา ถูกบำบัดรักษาในด้าน คุณค่าทางความรักของคุณ ไม่ว่าจะอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยมีความรู้สึกผิดหวังกับความรัก แต่ในปัจจุบันแม่หมอเชื่อได้เลยว่าไพ่ Temperance นี้ คุณอาจจะเจอกับคนของคุณที่เสมือนมาช่วยเยียวยารักษาหัวใจของคุณ มาช่วยเติมเต็มพลังงานของคุณ ไพ่ใบแรกเป็นทิศทางของคุณนะคะ ไพ่ใบที่2คือตัวตน ของคนคนนั้นในอดีตชาติ โอ้โห เขาเรียกว่า อัศวิน ถือไม้เท้า เป็นผู้ที่มีพลังขับเคลื่อนในแง่ของการที่ อดีตที่ผ่านมา อดีตเก่า หรืออดีตกรรมเก่าของเขา เป็นนักรบ เป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้นำ ที่มาช่วย support ในเรื่องเกี่ยวกับ หน้าที่การงานการเงินที่เขาเป็นเสมือนเสาหลักในการที่นำพาขับเคลื่อน ครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดี เรียกว่าอดีตชาติของแฟนของคุณ เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง อาจจะเป็นนักเดินทางที่แสวงหา กับโอกาสต่างๆในด้าน ความ มั่นคงทางด้านการงาน และเขาก็เป็นคนที่หนักแน่นในการที่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนมาไหน เขาก็มักจะกลับมาในการดูแลครอบครัว กลับมาหาคนที่เขารักเสมอ และคนที่เขารักก็เป็นคนที่เข้าใจเขาในบทบาทหน้าที่ของเขา เขาเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเป็น นักรบเก่าหรือเป็นพ่อค้าในกรรมเก่า หรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ บุกเบิกในด้านของ การงานที่จะต้องไปดูแลในตามสถานที่ต่างๆ ได้รับมอบหมายงานมา แล้วเขาก็เป็นคนที่ขยัน แต่เขาก็ไม่เคย ลืมกับครอบครัวเป็นที่รักของเขา เขามักจะกลับมาด้วยความกระตือรือร้นที่อยากจะกลับมาเติมเต็มให้ครอบครัวมีงานการเงินที่จะ support ครอบครัวได้ และนี่ก็คืออาจจะส่งผลมาในปัจจุบันว่าถ้าคุณเจอกับคนที่คุณรัก เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ถึงกับโรแมนติก เขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะแบบ มุ่งเน้นไปด้านการงาน จนอาจจะ ไม่ค่อยมีความเอาใจใส่ดูแลในแง่ของความรัก แต่ความปรารถนาดีของเขาก็คือเป็นคนที่ต้องการที่อยากจะ ทำให้ชีวิตรักครอบครัวเนี่ย มีความสุข มีความ มั่นคงในด้านหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วไพ่ใบที่ 3 ก็คือเป็นความสัมพันธ์ในอดีตชาติกำลังบ่งบอกว่า ในอดีตชาติระหว่างคุณกับเขาเคยเป็นคู่รักกันมาหรือเปล่า หรืออาจจะเคย เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กัน หรือเคยเป็นญาติ เคยเป็นพี่น้อง เคยเป็นเพื่อนร่วมทางกันมาหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นสะท้อนถึงในแง่ของความสัมพันธ์ในอดีตชาติที่คุณอาจจะอดีตชาติคุณเคยมาพบรักกันนะคะ โอ้โห เขาเรียกว่าในอดีตชาติน่าจะเป็นอะไรที่เสมือนกับว่า คุณและเขาได้มาเจอกันเมื่อความรักผิดหวัง อาจจะไม่ได้แบบพบรักกันเป็นรักแรก แต่คุณอาจจะเป็นรักที่สองของคุณ เพราะว่าไพ่ของ5เหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าเป็นความรักที่มาเป็นภาระทางใจ เป็นความรักที่ทำให้เกิดความทุกข์ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นแค่ผู้ตาม แล้วก็เราก็จะต้องติดตามเขา คอยเชื่อฟังเขา คอยที่จะ ดูแล take care เขา แต่บางครั้งเขาก็อาจจะลืมกลับ ทำร้ายเราด้วยความที่อาจจะไม่เคารพเรา หรืออาจจะที่แบบละทิ้งละเลยเราไป มันก็เลยกลายเป็นทำให้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นความรักที่เป็นความรักครั้งแรกแล้วมาเจอกันแล้วสร้างหลักปักฐาน แต่ทั้งคู่เคยมีผิดหวัง ในแง่ของความรัก ความสัมพันธ์ในอดีตก็เลยได้กลับมาเติมเต็มเยียวยารักษาหัวใจกันนะคะ คุณเป็นผู้เยียวยา คุณเป็นคนที่ปรับความสมดุล คุณเป็นคนที่เข้าใจในแง่ของพฤติกรรมหน้าที่การงานของสามีของคุณ ก็เลยกลายเป็นมาเติมเต็มให้กันนะคะ สามีก็เป็นหัวหน้าครอบครัวในการ เป็นเสาหลักในการหาเงินหาทองหางาน หาอาชีพที่มีความมั่นคงในการที่จะสร้างรากฐานให้กับชีวิต คุณก็อาจจะเป็นทั้งแม่บ้าน เป็นนักที่เยียวยาคอยบำบัด กับ สามีของคุณในการที่เหนื่อยข้างนอกมา คุณก็เป็นคนที่เข้าใจเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกกลับมาบ้านก็เหมือนสวรรค์นะคะ เหมือนเป็นดินแดนสวรรค์ที่ทำให้เกิดความสุขแม้ว่าจะเหนื่อยล้าจากข้างนอกมา แต่คุณก็สามารถที่จะ ช่วยเยียวยาบำบัดหัวใจเขาได้ทำให้เขาหายเหนื่อย มันก็เลยกลายเป็นคู่รักที่ผูกพันกันมา แล้วในปัจจุบันนี้อาจจะตามกันมาก็ได้นะคะ อาจจะแบบตามกันมาเพื่อที่จะมาประคับประคองเยียวยาหัวใจกันอีกครั้ง และไพ่ใบนี้มาดูซิว่าคำแนะนำจากจักรวาลคืออะไร เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่า คำแนะนำจากจักรวาล ถ้าไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ที่มันมีพลังงานแฝง อาจจะเป็นพลังงานแฝงในปัจจุบันนี้ คุณอาจจะได้กลับมาเจอกับในรักกว่าที่คุณจะมาเติมเต็มกับคนคนนี้ คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของ การที่แบบเจอคนที่อาจจะแทงข้างหลังคุณ เจอรักครั้งแรกก็ไม่สมหวัง มีการซ่อนเร้น ปิดบังอำพราง หลบเลี่ยงอะไรต่างๆ จนคุณได้มาเจอกับคนปัจจุบัน แม่หมอก็เลยบอกว่าถ้าคุณเจอกับคนปัจจุบันนี้ นั่นหมายถึงว่าคนปัจจุบันนี้อาจจะเป็นคู่กรรมนะเขาเรียกว่าเป็นคู่กรรมแล้วกันนะ จะไม่ใช่คู่บุญ เป็นคู่กรรมที่เคยร่วม เผชิญกรรมเก่ามา เจอกันในปัจจุบันชาติ แล้วก็คุณก็อาจจะเคยผิดหวังจากความรักที่ไม่สมหวัง เคยมีคนที่รักเราแต่สุดท้ายก็มาแทงข้างหลังเรา จนคุณมาเจอคนคนนี้ เห็นไหมคะ ไพ่เหมือนต่อเนื่องกันเลยนะ เรียกว่ามันเป็น ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้มันเป็นเสมือนคู่กรรมเก่า มันก็จะมาวนเวียนเจอกันกว่าที่คุณจะมาเจอคนคนนี้ คุณอาจจะผิดหวัง กับความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคุณมาเจอคนที่มาเยียวยา มาเจออัศวิน ถือไม้เท้า เป็นผู้นำครอบครัวที่มาเติมเต็ม ให้กับคุณในปัจจุบัน ก็ขอให้ เป็นไกด์แนวทางนะคะว่าในคลิปนี้ คู่ของคุณอาจจะเคยมีกรรมเก่าในอดีตชาติผูกพันกันมา จนคุณได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ